กิน KFC ของอเมริกากัน
คุณแม่แฟนกลับมาจากอเมริกาก่อนกลับวันสุดท้ายเราเลยขอให้ซื้อ KFC อเมริกามาให้เป็นของฝากบินตรงมา สามหก ชั่วโมง แล้วก็ไปอบหม้อร้อนอีก สิบ นาทีออกมาเป็นของใหม่เลย
มีคนชอบบอกว่า KFC อเมริกาไม่อร่อย อันนี้เป็น KFC จากประเทศอเมริกานะครับ นี่ไก่ทอดเขาก็จะชิ้นใหญ่มากๆอ่าทำคล้ายๆไก่นุ่ม แต่ว่าเป็นไก่นุ่มที่เนื้อหนากว่า เนื้อแน่นกว่า ตัวนี้เป็นส่วนที่เขาหมัก อย่างที่ไทยอ่ะมันจะเน้นรสชาติกรอบๆเผ็ดๆ แต่ที่อเมริการสมันจะมีความอ่อนๆ แต่มีกลิ่นสมุนไพรกว่า เหมือนไก่ทอดที่มีความเป็นไก่อบอ่ะ ไก่ข้างในก็จะไม่ได้เน้นเผ็ดเหมือนของไทยเนาะ แต่มันจะเป็นรสสมุนไพรสมุนไพร ส่วนที่อร่อยของเขาอ่ะคือส่วนหนังกรอบๆ มันมีกลิ่นสมุนไพรชัดดีสำหรับเราเราว่า KFC อเมริกาอร่อย แค่เป็นคนละ way กับเมืองไทย อ่อมๆในปากอ่ะ มันจะมีกลิ่นสมุนไพรออกมา สมุนไพรคือพอกินต่อไป